สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอาการได้ยินไม่ชัดนะครับ อาการได้ยินไม่ชัดเนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคเกี่ยวกับประสาทหูชั้นในเสื่อมได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรมีอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงบ้างนะครับ ซึ่งเขาเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสำหรับอาการได้ยินไม่ชัดเนี่ยก็เป็นอาการที่มักจะเกิดขึ้นได้ในหลายเหตุการณ์ หากมีอาการได้ยินไม่ชัด คุณผู้ชมไม่ควรจะนิ่งนอนใจนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจากภาวะหูชั้นในเสื่อมก็ได้นะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ทำให้หูชั้นในเสื่อมก็คือ หนึ่ง อายุที่เพิ่มมากขึ้น ก็จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ประสาทหูชั้นในเริ่มเสื่อมนะครับ สอง การอยู่ในสถานที่เสียงดังเป็นประจำ สาม โรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคเบาหวาน และ สี่ ผู้ที่สูบบุหรี่ก็จะมีแนวโน้มทำให้ประสาทหูชั้นในเสื่อมมากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการนะครับ คุณผู้ชมอย่านิ่งนอนใจนะครับ ลองไปปรึกษาแพทย์ลองไปตรวจดูนะครับ แล้วก็พยายามลดปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่ทำให้หูชั้นในเสื่อมด้วยนะครับ